สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบกับปานิชช่องม๊า พา Eats อีกแล้วนะคะวันนี้ มากินข้าวกับปานิชกันข้าวเย็นแต่ กินค่ำรอลูกลูกเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะวันนี้ผัดกระเพราหมูสับ มี
เพิ่งผัดเสร็จร้อนๆเลยเมื่อกี้
ค่ะเพิ่งผัดเสร็จแล้วก็มีไข่ดาวกุนเชียงทอด มีผักเครื่องเคียง เยอะแยะนี่แก้เผ็ด
อื้อหือมากินกัน
มากินด้วยกันค่ะหมูอาจารย์ลูก เอาส้มไหม
หิวแล้ว
มากินด้วยกันเพื่อนๆปานิดก็หิวแต่ปานิดรอลูกปานิดก็หิวแต่ว่าปานิดรอลูก
มากินด้วยกันครับกินข้าวรอบดึก
ปานิดกลัวเผ็ดปานิดต้อง
อืม
มีผลไม้
ฝีมือยังเหมือนเดิม
ผลไม้บ้านๆข้าว
กะเพรา
มีอีกนะลูกผัดกะเพราก็มีอีก
มากินด้วยกันครับ
ทำกินแบบง่ายๆข้าวผัดกระเพราหมูสับ
อืม
มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
ไข่ดาว อร่อย
เอาแล้ว
อืมยังร้อนอยู่เลยควันโกเลยเนี่ย
นี่มันมีอีกนะ
อืม
ควันยังโกเลยมากินด้วยกันเพื่อน รอเขาเลยดึกเลย กุนเชียงทอดค่ะกุนเชียงทอด ขออนุญาตเอากล้วยลงดีกว่า กล้วยลงข้างล่าง
อืม
นี่ วันนี้ดึกเลยกินข้าว
อืม อืมแตงหวานมาก
แกงหวาน มันสดกรอบ
อืม
แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ เผ็ด
กะเพรานี่เป็นอาหารที่ กินได้บ่อยเนาะกินได้ประจำเนาะ
ทำง่าย
<laughs> ทำง่ายด้วย
ทำง่ายในเวลาเร่งด่วน
<laughs>
มีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เอามา ผัดทำแป๊บเดียวก็ได้กิน
อืม
ชวนลูกสาวกินลูกสาวกินเผ็ดไม่ได้ <laughs> ลูกสาวกินเผ็ดไม่เก่ง
ช่วงนี้กินเจด้วยใช่ไหม
ลูกสาวบอกเดี๋ยวมีของจืดจะกินด้วย <laughs> เผ็ดเผ็ดลูกกินไม่ได้ลูกสาว
อืม ควันยังระอุเลยแม่
ไข่ดาวค่ะ
หิวไหมดิรอหนูนานเนี่ย
รอตั้งหลายชั่วโมงโทรตามเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ถึง รถก็ติดฝนก็ตกทั้งวัน
อืม อืม ฝีมือเดิม รสเดิมอร่อยเหมือนเดิม อืม กินไข่สองฟองนะ
กินเลย แม่ทอดไปให้
อืม
ให้
โอ้ สามใบน่าจะจุก
<laughs>
อืม อืม
ผัดกะเพรามีอีกนะ
อืมกุนเชียงอร่อยนะเจ้านี้
เชียงอร่อย
อืม อืม
ยกให้นะ
อืม อืม
เทหมดเลย
อืม
กินไม่หมดนะ
อืมหมดแล้ว อร่อยเนี้ย อยากให้มาชิมฝีมือ <coughs> แม่มากเลย อร่อยทำอร่อยทุกอย่างเลย อืม แบบดิ
แม่กินเผ็ดไม่เก่งเหมือนหนูอะ กินเผ็ดไม่เก่งเหมือนลูก
อืม
<coughs> วันนี้ป้านิดก็ ต้อง ขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามป้านิดกับลูกด้วยนะคะ ทางช่องม๊า พา Eats ค่ะ เดี๋ยว จะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ป้านิดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาแล้ว ป้านิดขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ ลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ